ตอนนี้เราก็ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ลวกเส้น ได้เส้นเสร็จแล้วเราก็มาปรุงใส่ผักกันนะคะ ผักชีโหระพา ถั่วงอก ถั่ว แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่เล็กน้อยนะคะ ปรุงให้เข้าที่แล้วก็ใส่ถั่วด้วย พริกเล็กน้อย คนเข้าไปเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้มีเมนูก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีเครื่องที่ใส่ก็คือเครื่องต้มก๋วยจั๊บ มีใส่คนอร์เข้าไปด้วย เพิ่มความอร่อยด้วยหัวไชเท้าแล้วก็แครอทนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลย เป็นเพิ่มไปในน้ำของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มี เห็ดหอมใส่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวล้างก่อน อันนี้เห็ดหอมที่เราล้างให้สะอาดแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้น แล้วเราก็ใส่ไปในหม้อต้มของ น้ำก๋วยเตี๋ยวได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เราก็จะต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แครอทและก็ หัวไชเท้า มันสุกนะคะ ใส่รากผักชีด้วยนะคะ เพิ่มเพิ่มความหอม มีขาเห็ดเจแล้วก็ไก่รังนกเจนะคะ ใส่เข้าไปในหม้อเลย ลูกชิ้นเห็ดหอมนะคะ ลูกชิ้นเห็ดหอมแล้วก็ใส่ไปเลย ดูนะคะ น้ำเข้มข้นมาก น้ำก๋วยเตี๋ยววันเช้าวันนี้ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้แครอทแล้วก็ หัวไชเท้าสุกนะคะ ก็สามารถทานได้เลย ผักที่เราจะทานกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีผักชี แล้วก็ ใบโหระพา ใบโหระพานะคะ สวยๆ ซื้อมาจากตลาด แล้วก็ อันนี้คือถั่วงอก อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาด ได้เพาะไม่ได้เพาะเองนะคะ ทาน เป็นผักนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วย ถั่ว แล้วเขาเราก็จะตำถั่วเข้าใส่ดูไปด้วยนะคะ ก็เครื่องปรุงก็ เหมือนทุกอย่างที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มี น้ำตาล มีพริกผง น้ำส้มสายชูประมาณนี้นะคะ นี่เป็นผัก ของเรา นี่น้องแมวเข้ามา ร่วมวงด้วย ผักก็แช่น้ำแช่น้ำเกลือไว้สักพักนึงนะคะ ล้างสารพิษ เพราะว่าเป็นผักที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็ใส่เป็นเกลือเกลือไอโอดีนเราเนี่ยค่ะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยเอาไปทานนะคะ ผักอย่างงามๆเลย มีโหระพาแล้วก็ผักชีที่เราจะกินนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกของเราด้วย ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ พร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็เอามาตั้งไว้นะคะ มีลูกชิ้น มีไก่รังนก มีขาเห็ดเจ มีเห็ดหอม น่าทานมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลย เปิดไฟเบาๆไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาลวกเส้นกันนะคะ ต่อไปเราก็ตั้งกระทะต้มน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้ต้ม เรียกว่าอะไรนะ ลวกเส้นไม่ใช่ต้มนะคะ ลวกเส้น ตอนนี้เราก็จะลวกเส้นนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่เส้นลงไปเลย รอให้เส้นมันแบบว่าเหนียวนุ่มก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาออกนะคะ จับดูเส้นนะคะ ถ้ามันเหนียวนุ่มแล้วเราค่อยยกออก ตอนนี้ก็เหนียวนุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาออกแล้วนะคะ ดู ดูเส้นนะคะ ดูมันแบบว่าเหนียวนุ่มมาก ใส่จานไว้เลย ตอนนี้เราก็จะมาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ มีใส่ผัก ผักชี แล้วก็เครื่องปรุงของเรา มาดูการปรุงทาน อันนี้ผักโหระพา ผักชีใส่ไปแล้ว ถั่ว แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพามาดูสูตรนะคะ ว่าทำแบบไหนก็ใส่ไปเล็กน้อย น้ำส้มสายชูใส่ไป แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็น้ำตาลใส่เล็กน้อย พริก ใส่เล็กน้อยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่นิดเดียว ใส่ ใส่น้ำคลุกคลิก ใส่หัวไชเท้าหน่อยหนึ่ง ใส่หัวไชเท้า เห็ดหอม หน้าตาน่าทานมาก วันนี้หนึ่งเมนูตอนเช้า น่าทานมาก ชามแรกจบแล้วนะคะ อันนี้เริ่มชามที่สอง <laughs> คุณพ่อสัน ชามที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น ตักน้ำ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แล้วก็ถั่ว
อย่างละสองช้อน
แล้วก็น้ำส้มสายชู
เราคู่กัน
น้ำตาล
ครับ
พริกผงใส่หรือยัง ไม่ใส่ใช่ไหมพริกผง
ใส่แล้ว เดี๋ยวค่อยใส่
ใส่แล้วเหรอ
เริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มเผ็ดใช่ไหม <laughs> แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวที่เราทำไว้นะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นขาเห็ด แล้วก็ไก่รังนกเจ ใส่ต้มไปกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เพิ่มความอร่อย ความหอม น่าทานมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ